เคยสงสัยกันไหมคะว่าถ้ารอบบ้านของเราไม่ได้เป็นแค่ที่อยู่อาศัย แต่เป็นพื้นที่ที่คนในชุมชนได้มารู้จักกัน ได้นำของดีและศักยภาพของแต่ละคนมาต่อยอดและสร้างประโยชน์ร่วมกัน คิดว่าพื้นที่แบบนั้นจะพัฒนาชุมชนของเราได้มากแค่ไหนคะ
ก่อนที่เราจะมาเริ่ม ขอเช็คชัวร์อีกครั้งหนึ่งครับ โครงการนี้ใครเข้าร่วมได้บ้างครับ
ลุง ป้า น้า อา พี่เขย น้องสะใภ้เข้าได้หมดเลยค่ะ
แล้วโครงการนี้ชื่อว่าอะไรนะครับ
Community Assemblage ค่ะ
อะไรสเลดสเลดนะลูก
Community Assemblage ค่ะ
อ๋อ Community Accurate
Community Assemblage ค่ะ
Ultimate
Assemblage ค่ะ
Translate ลูกเกด
Community Assemblage ค่ะ
แฮ่ถูกแล้ว
แล้วมันคืออะไรลูก
Community Assemblage เป็นพื้นที่ค่ะ แต่ไม่ใช่พื้นที่ธรรมดา เป็น Community ที่ให้คนได้มา connect กัน ได้มาแนะนำ ได้มานำเสนอของดีในชุมชนของตัวเอง และมีส่วนร่วมกับกิจกรรมด้วยค่ะ
อ๋อ
แล้วมันมีอะไรให้ทำบ้างล่ะ
ทุกวันเสาร์ต้นเดือนจะมีการรวมตัวของผู้ประกอบการ เป็นพื้นที่หน้าร้านให้กับพ่อค้าแม่ค้า แล้วก็มีกิจกรรมเวิร์กช็อปมากมาย ตามที่คุณน้าเลือกสรรอยากเข้าเลยค่ะ
อย่างของกิน
มี
ถ้าสนใจของใช้
ก็มี
แล้วถ้าอยากเรียนรู้ทักษะเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเป็นผู้ประกอบการ entrepreneurship ล่ะ
ก็มีค่ะ ตามที่คุณน้าสนใจเลย
แล้ว ถ้าผมไม่ได้เป็นผู้ประกอบการอะไรอะพี่ เข้าร่วมด้วยได้ปะ
ได้ค่ะ
อืม
ลองคิดดูนะคะ ถ้ามี Community Assemblage เกิดขึ้นในแต่ละชุมชนเนี่ย จะเป็นโอกาสให้กับคนในพื้นที่ขนาดไหน ใครมีของดีของเด็ดอะไรก็เอามาแลกเปลี่ยนกัน ชูเอกลักษณ์ความภาคภูมิใจของบ้านเรา เป็นเวทีให้ผู้ประกอบการรายย่อยได้เติบโตมากยิ่งขึ้น แล้วเป็นพื้นที่ให้คนมีตัวเลือกในการจับจ่ายใช้สอยที่มากขึ้นกว่าเดิม และเราจะได้เป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตของชุมชนเราค่ะ ไม่ดีหรอคะ
โอเค ผมเอาด้วย ผมเชื่อว่าโครงการนี้จะสามารถดึงศักยภาพของแต่ละชุมชนมาสร้างประโยชน์ร่วมกันได้แน่นอน